สวัสดีค่ะ บุ๋ม ตรีรักษ์ระทึกหนีไฟป่าแคลิฟอร์เนีย ได้สัญญาณเตือนอพยพด่วน บุ๋ม ตรีรักษ์ระทึกหนีไฟป่ารัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐ เผยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต บ้านนี้อยู่มา 20 ปี ได้แต่ภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นาทีระทึกบุ๋ม ตรีรักษ์ได้เผชิญไฟป่าลอสแอนเจลิส ต้องอพยพด่วน โดยบ้านของนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ชาวไทยอยู่ใกล้เขตไฟป่าในรัฐแคลิฟอร์เนีย บ้านอยู่มา 20 กว่าปี ต้องเจอกับเรื่องไม่คาดคิด ได้รับสัญญาณเตือนกระทันหันนับเป็นเหตุการณ์ไฟป่าครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของนครลอสแอนเจลิส สร้างความเสียหายกว่า 67,000 ไร่ ภายในระยะเวลาไม่ถึง 2 วัน เนื่องจากภาพความแห้งแล้งและลมกระโชกแรง เป็นอุปสรรคสำคัญในการควบคุมเพลิง โดยบุ๋ม ตรีรักษ์ได้เล่านาทีระทึกกับการเผชิญไฟป่าครั้งใหญ่ผ่านไอจี ประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต บอกไม่ถูกว่าอารมณ์และสติตอนนี้ จะตื่นเต้นจะเครียดหรือหวาดกลัว เมื่อบ้านของเราเองอยู่ใกล้เขตไฟไหม้ และได้สัญญาณเตือนตะกี้ว่าให้อพยพ ตัวเราอพยพทันเพราะมาอยู่บ้านเพื่อนแล้ว แต่บ้านของเราล่ะ บ้านที่อยู่มา 20 กว่าปี ได้แต่ภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้มีปาฏิหาริย์ช่วยให้บริเวณคอนโดปลอดภัยจากไฟไหม้ครั้งนี้ด้วยเถิด สำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา เพลิงไหม้ในย่านแปซิฟิกพาลิเซด ขณะนี้ไฟป่าได้ขยายพื้นที่ลุกลามไปยังนอกพื้นที่รอบนครลอสแองเจลิสแล้ว โดยมีรายงานไฟป่าอย่างน้อย 6 จุด รวมทั้งไฟป่าซันเชดไฟเออร์ที่เผาไหม้พื้นที่ย่านฮอลลีวูดฮิลล์ ทำให้ทางการต้องประกาศคำสั่งอพยพประชาชนเพิ่มเติมอีก ซึ่งบรรดานักวิทยาศาสตร์พากันตั้งข้อสังเกตระบุว่าเหตุการณ์ไฟป่านอกฤดูกาลครั้งนี้เป็นผลกระทบจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้ว ซึ่งมีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น ซึ่งทางบริษัท แอคเวเตอร์ได้ประเมินความเสียหายเบื้องต้นผลกระทบทางเศรษฐกิจไว้ที่กว่า 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขอบคุณทีนิวค่ะ